ชมครับนี่ก็อีกเคสหนึ่งนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาฟังการแชร์ประสบการณ์ของเธอนะครับ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับเธอก็มีหลานสาวเล็กๆอยู่คนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับที่ศัพท์ทางแพทย์เขาเรียกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับ CP โรค CP ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเธอเลยดีกว่านะครับเธอจะได้เล่าให้ฟังว่าอาการของหลานของเธอเนี่ยชื่อหลานชมพู่เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวรู้จักกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณกบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณกบครับช่วยเล่าอาการของหลานชมพู่ นะครับ
ก็คือตั้งแต่เกิดเลยค่ะเขา ไม่คว่ำ ไม่นั่งไม่อะไรจนถึงประมาณ1 ปีครึ่ง
ครับ
เขาถึงจะลุกขึ้นมานั่งอะค่ะ
ครับ
คือจะนอนอย่างเดียวค่ะแข้งขาก็ลีบลง
ครับ
ค่ะแล้วพอนั่งได้ปุ๊บ ก็เริ่มแบบ ถึงเวลาจะเดินเนี่ยค่ะไม่เดินใช่ไหมคะจะใช้แบบก้นถัดไปอะค่ะใช้แบบ
ครับ ครับ
คานแบบว่ามือไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วแบบพาไปหาหมอแต่รักษาได้ตั้งแต่7 เดือน
ครับ
7 เดือนยัน4 ปีคุณหมอก็บอกว่าเป็นโรค
สี่
CP แต่ว่าก็คือไม่ผิดปกติ
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้องเขา ช่วงตั้งแต่แรกเกิดนะคะเขาเวลาเอื้อ
ครับ อืม
เองไม่ได้จะต้องใช้ลูกสวนตลอด
ครับ ครับ
หากจะต้องแบบดูท้องเขาว่าถ้าท้องเขาแข็งปุ๊บก็จะใช้ลูกสวนสวนออกมา
ครับ
ค่ะพอดีจนว่าได้มาเจอไอ้เนี่ยค่ะยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียม
ครับ
ค่ะก็เลยลองเอาไปให้หลานทานดูอะค่ะคือ
ครับ
รักษามาเยอะแล้วพาไปนวดพาไปก็เข้ากระโจม
ครับ
ต่างจังหวัดไปอยู่เพชรบูรณ์ไปตากน้ำค้างทำทุกอย่าง
ครับ
ก็เดินไม่ได้เพราะว่า
ครับ
แข้งขาเขาไม่มีแรง
ครับเดี๋ยวถามย้อนอีกนิดนึงหลานชมพู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 4 ปีกว่าแล้วค่ะ
4 ปีกว่าแล้วก็คืออาการตั้งแต่เกิดเลย
จ้ะ ใช่ค่ะ
ก็รักษามาตลอด
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ดื่มหัวลักเซียมเนี่ยยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียมของเราเนี่ยใช้ระยะเวลาในการดื่มเนี่ยประมาณกี่สัปดาห์
หนึ่งขวดค่ะ
1 ขวด
ค่ะหนึ่งขวดก็ประมาณ3 เดือนเพราะว่าให้กินแค่10
ประมาณ
ซีซี
ใช่ใช่เด็ก
ค่ะ
ทานน้อย
แล้ว แต่ระหว่างที่ดื่มเนี่ยก็ยังไปรักษาหมอเหมือนเดิมคือหมอนัดก็จะไปครั้งสุดท้ายที่ไปเนี่ยน้องก็ดื่มสมุนไพรก็
ครับ ครับ
ประมาณสักเดือนกว่า
ครับ
พอไปคุณหมอก็เริ่มเห็นการผิดปกติของน้องว่า
ครับ
เออทำไมน้อง เริ่มแบบเหมือนพัฒนาการขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วคุณหมอว่าเออน้องเริ่มมีพัฒนาการขึ้นดีแล้วนะแต่เราไม่ได้เล่าคุณหมอฟังว่าน้องดื่มสมุนไพรตัวนี้อยู่
ครับ ครับ
ค่ะพอให้หลังกลับมาก็คือน้องเขาก็เดินได้แบบปกติแล้วก็
เดินได้ครับ
จากที่ว่าถ่ายไม่ได้อะค่ะเขาก็เริ่มถ่ายเองเป็นปกติ
ครับ ครับ
จนทุกวันนี้คือไม่ต้องสวน
ครับ
ค่ะเขาก็จะถ่ายเองแล้วก็จากที่พูดไม่ได้คือพูดแบบกับ ไม่ชัดกอไก่ออกอย่างเดียวอะไรเงี้ยอ๋ออย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มพูดเริ่มพัฒนาการเริ่มพูดเริ่มแบบว่าเดินได้ปกติเริ่มแบบหาทานได้แล้วก็อื้อเองได้ค่ะปกติ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้หลานก็คือว่าเหมือนกับเด็กผู้หญิงปกติทั่วไป
ใช่
นะครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคนแถวบ้านนะคะเขาเห็นเด็กคนนี้เขาบอกว่าเขาการันตีว่าเด็กคนนี้เดินไม่ได้ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านพูดเลยว่า น่าจะเดินไม่ได้
ก็คงจะเป็นเด็กจะต้องดูแลไปตลอดชีวิตนะครับตอนนี้ก็คือว่า
ใช่ค่ะใช่ใช่
ตาลปัตรแล้ว
ใช่ค่ะชาวบ้านพากันงงมากเลยค่ะ
นะครับ แล้วประมาณตอนนี้ก็คือดื่มต่อเนื่อง
ดื่มต่อเนื่องค่ะตอนนี้ให้ดื่มต่อเนื่องอยู่
ระยะเวลาตั้งแต่วันนั้นจนถึง
3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
ปัจจุบัน 3 เดือนกว่าแล้วนะครับ
ค่ะจะได้ 4 เดือนแล้วเพราะน้องเขาพอนั่นปุ๊บน้องเขาไปโรงเรียนได้
ไปโรงเรียนได้ด้วย
ค่ะให้ไปโรงเรียนให้ไปอยู่แบบว่าไปเริ่มฝึกเริ่มแบบค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็พูดเสียงดังฟังชัด
ใช่ค่ะ
เดินได้คล่อง
ค่ะ
นะครับก็เป็นอะไรที่แล้วคุณยายได้ดื่มด้วยไหมครับ
ดื่มค่ะ
คุณยายก็ดื่มด้วย
ดื่มทางบ้าน
นี่คุณยายแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
คุณยายค่ะ
คุณยายคุณตาดื่มกันทั้งบ้าน
ดื่มค่ะดื่มแล้วก็ยายชวดก็ดื่มดื่มทางบ้าน
ถึงแม้ว่า เราไม่เป็นโรคอะไร
ใช่ค่ะ
แต่ดื่มเพื่อสุขภาพได้
สุขภาพค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ผมเองก็ เพิ่งจะได้สัมผัสนะครับว่าโรค CP เนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าผมเองก็พอที่จะผ่านมาบ้างนะครับกับเด็กที่อาจจะมีเรียกว่าสมัยก่อนโปลิโอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่อันนี้เป็นโรค
ค่ะ ค่ะ
CP นะครับก็คุณกบนะครับชื่อเล่นชื่อคุณกบที่จริงชื่อ
ค่ะ ชื่อสวนีค่ะ
คุณสวนีนะครับก็มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันว่าหลานของเธอเนี่ยเป็นโรค CP ตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ได้ทานพวกลักเซียมแล้วก็เดินได้พูดได้แล้วก็เข้าโรงเรียนได้แล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมี หลายๆท่านนะครับคงจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียมนะครับจะเป็นใครบ้างนะครับติดตามต่อไปช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกบมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ขอบคุณมากครับแล้วก็คงจะลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับโอกาสหน้าจะเป็นท่านใดนะครับติดตามต่อไปแล้วกันครับสวัสดีครับ